ทุ่งนากว้างเลยนะครับ ทุ่งนากว้างมาก มีจัดพรีเวดดิ้งด้วยนะนี่ตรงนี้ เรือนเต็มรักย้อนแสงมองเห็นมั้ยไม่รู้
In your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Navigaton Channel นะครับจะพาไป หาดเต็มรักนะครับเป็น ทะเลที่ ใกล้กรุงเทพนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซอยวัดลาดประดุกนะครับ เป็น ทะเลแล้วก็เป็น สวนน้ำด้วยนะครับ มีสวนน้ำให้เด็กๆได้ adventure กันด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วนะฮะ กว่าเราจะ ออกเดินทางก็เนี่ยนะฮะเย็นแล้วนะฮะก็ยังทันนะครับ ถ้าไปบางแสนตอนนี้ก็คือไม่ทันนะครับตอนแรกจะไปบางแสนคือไม่ทันครับ เดี๋ยวเรา ตามไปดูกันนะครับหาดเต็มรักจะสู้บางแสนได้ไหมนะครับ ตามไปครับ เดี๋ยวเข้า วัดเต็มรักสามัคคีนะครับ วัดเต็มรักสามัคคี เลี้ยวเข้ามาก็จะพบกับ ทุ่งนานะครับเขียวขจี นี่ฮะบรรยากาศแถวนี้ ทุ่งนากว้างเลยนะครับ ทุ่งนากว้างมาก บรรยากาศดีมากนะครับแถวนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ใกล้กรุงเทพนะฮะ ขับรถออกมานิดเดียว ได้บรรยากาศแล้ว นี่เรา แยกจากถนนใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ ทางจะแคบๆหน่อยนะครับ ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ตรงนี้แซงไม่ได้เลยนะ จอดนี่ ขี่เมาขับไม่ได้เลยนะตรงนี้ มีตก ข้างหน้าเป็นวัดเต็มรักนะครับ ข้างหน้าเป็นวัดเต็มรัก เราข้ามสะพานไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ซ้ายหรือเปล่าซ้ายหรือขวา
เลี้ยวขวา
ซ้ายไปไหนไปวัด
ซ้ายเข้าวัด
วัดใหญ่นะ
วัดใหญ่ นี่หาดเต็มรัก ข้าวออกรวงสีทองเลยนะครับตอนนี้ พร้อมเก็บเกี่ยว เลยวัดมานิดเดียวนะครับ เลยวัดเต็มรักมานิดเดียว มีจัดพรีเวดดิ้งด้วยนะนี่ตรงนี้ เรือนเต็มรักย้อนแสงมองเห็นมั้ยไม่รู้ จัดพรีเวดดิ้ง ที่จอดเต็มหรือเปล่าเนี่ยถึงจอดกันถึงนี่ นะ
อืม
ที่จอดเต็มเหรอครับพี่ ที่จอดเต็มเหรอครับพี่ อ๋อต้องจอดแถวนี้เนาะ อ๋อ ต้องจอดตรงนี้แล้วเดินไปนะครับ ที่จอดเต็ม ว่ากันไป เพราะว่ามันใกล้กรุงเทพมากนะครับ คนก็เลยมากันเยอะเพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาเดินทางนานนะครับ ขับรถนิดเดียวถึงแล้วบรรยากาศก็ ผมว่า ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงทะเลบางแสนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดินต่อนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงหาดเต็มรักแล้วนะครับ ต้องบอกว่าที่จอดรถเต็มนะครับ ที่จอดรถเต็มก็เลยต้องจอดรถตามข้างทางอย่างนี้นะฮะแล้วก็แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามเข้าไปข้างในกันนะครับ เดินไม่ไกลมากนะครับนิดนึงนะครับ เหมารถบัสมาเที่ยวเลย การจราจรติดขัดนิดหน่อยนะครับ โอ้ วัยรุ่นเพียบ วัยรุ่นเพียบนี่นะครับที่จอดรถยี่สิบบาท มอไซค์สิบบาท โอ้โห จะมีที่ให้เรานั่งไหมเนี่ย น่าจะต้องเดินไปที่จุดคัดกรองนะครับ ถึงแล้วนะครับ หาดเต็มรักนะครับโหยของกินเพียบ ของขายเยอะนะครับ ของกินเยอะ ถึงจุดคัดกรองแล้วนะครับ
อันนี้คืออะไรเปียเสียค่าเปิดเหรอคะพี่เนาะ
มาลูกมาทางนี้มาจะได้ไม่ขวางคนอื่นเขานะ
พี่มีที่นั่งหรือยัง
ฮะ
มีที่นั่งหรือยังคะ
ยัง
หาที่นั่งก่อนไหมแล้วค่อยมาเสียค่าเปิด
เหรอ อาจจะไม่มีที่นั่งใช่ไหม
กลัวมันจะไม่มีที่นั่งอะดิพี่
อ๋อ
พี่เอากระเป๋าตังค์กระเป๋า เอาเบียร์ไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวหาที่นั่งได้แล้วค่อยมา
ครับครับครับ ครับครับครับ จะมีไหมที่นั่ง คนเยอะมากนะครับ เนี่ยตรงนี้มีคนนั่งปะ มีคนนั่งปะ ที่ ที่นั่งต้องจองตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามต่อแถวเลยครับ
อ๋อต่อแถวใช่ป่ะ
เดี๋ยว
ที่ที่มันว่างอยู่เราเราไปนั่งจองไม่ได้ใช่ป่ะอ๋อต้องมาจองตรงนี้ใช่ไหมครับ
ที่จ่ายเงินตรงนี้จะมีสิทธิ์ตรงที่นั่ง
อ๋อโอเคครับโอเคครับ สองโก้เข้าคิวมาประมาณ หนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ ใกล้จะถึงคิวแล้วนะครับ ต้องเข้าคิวเพื่อที่จะมาจองเสื้อชูชีพนะครับแล้วก็จองเก้าอี้นั่งนะครับ ไหวไหมไหวไหม
ถึงคิวแล้ว
พามาดูริมชายหาดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศริมชายหาดนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับสำหรับนั่ง ทานอาหารนะครับ เยอะนะครับ เจ้าของสถานที่เตรียมไว้เยอะมากนะครับ ด้านนี้เป็น ที่ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์นะครับ ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ได้นะครับ ค่อนข้าง มันเลยนะฮะมีสองระดับนะครับ ตอนนี้กำลังถึงคิวแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ที่นั่งริมน้ำครับดูดูเด็กเล่นน้ำ
ตอนนี้ริมน้ำไม่มีอ่ะมีสามเก้าได้ไหมใกล้หน่อย สามเก้าไหมนี่คุณดู
สามเก้า
น้ำยังอยู่นี่ห่างนิดนึง
อ๋อเอ่อผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ตรงไหน
สี่หกสี่หก
สี่หก
เอาสี่หกก็ได้
สี่หกแถวสามนะ
อ่าอ่าอ่า
น้ำอีกนะ
อ๋อเหรอ
เพราะสี่หกเป็นแถวสาม
อ๋อ อ่าได้ได้ได้เอาสามอะไรเนี่ยสามเมื่อกี้สามอะไร
เก้าจะใกล้
อ่าสามเก้าก็ได้ ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบนะครับ เปิดทุกวันป่ะครับ
ทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ สามโมงเช้า ถึงกี่ทุ่ม ถึงสามทุ่มอ๋อสามโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับโอเคไปเรียบร้อย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ตอนนี้เดินออกมา ช้อปปิ้งนะครับ หาซื้อของไปนั่งกินกันนะครับ เอาอะไรอ่ะ ฮะ อ่าอ่ะ ส้มตำส้มตำน้องเบลบอกกินส้มตำส้มตำ ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วนะครับ แล้วแต่ดวง อันนี้แก้วเปล่าอะ โซนของกิน อีกด้านหนึ่งนะครับ โซนขายของกินอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ เราอยู่กันที่หาดเต็มรักนะครับวันนี้ Navigaton Channel นะครับ พามาเที่ยวทะเลสาบน้ำจืดที่ ใกล้กรุงเทพมากนะครับ บรรยากาศก็จะ คล้ายๆบางแสนนะฮะคล้ายๆบางแสนแต่เราไม่ต้องขับรถไกลนะฮะ ตอนนี้ แดดหมดแล้วนะฮะ วงดนตรีเพิ่งเพิ่งจะหยุดนะฮะ ตอนนี้ก็ฟินๆนะฮะ มี ปลาหมึกนะครับ มีปลาหมึกนะครับ ก็มี ส้วมตำส้วมตำนะ ส้วมตำข้าวโพด ตำข้าวโพดนะ แล้วก็ ตำซั่ว โอ้โห ตำซั่วนะ บรรยากาศสบายๆไม่ต้องขับรถไกลนะฮะ แนะนำเลยนะฮะหาดเต็มรักนะฮะแต่ว่าคนเยอะมากนะฮะขอบอกนะ เพื่อนๆสนใจมาเที่ยวก็อยู่ ทางเข้าวัดลาดประดุกนะครับ ฟินๆกันต่อนะครับ อืม
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ